สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ เก้า มิถุนายน หกสิบเจ็ด ครับ คลิปนี้นำเชียร์พารวยก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมตาม ต่อแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับผมงวดวันที่ สิบ มิถุนายน หกสิบเจ็ด คลิปนี้ก็จะประกอบด้วยตัวเลขของอาจารย์เอปันโชคครับพี่น้องเนาะว่างหันกับเขาที่หนึ่งเจ็ดตรงๆครับหรือว่าจะเป็นเลขเด่นของเจ๊ปูเด่นเดินดีครับผมชุดประกบเลขเด่น อ่าเดินดีกับเจปูครับพี่น้องครับรวมไปถึงเลขของเซียนกระทุ่มแบนครับผมเด่นเดินดีไม่พลาดคือกันครับ เอาใน คลิปนี้ครับผมประกอบด้วยสี่สำนักครับพี่น้องเนาะเป็น แนวทางเป็นข้อมูลให้พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมครับ ก็จะเป็น ชุดประกบครับพี่น้องเนาะที่ เก่ามาเชียร์ก็จะเห็นให้พี่น้องเบิ้งพร้อมครับผมแล้วก็จะมาเทียบว่า ระหว่างอาจารย์เอ กับชุดประกบของ เจปูเด่นเดินดีนี่มี เลขชนกันบ่ครับผมครับซึ่ง งวดนี้ชนกันอยู่เด้อครับพี่น้องครับผมชนกันอยู่ครับเพื่อว่ามาครับพี่น้องเนาะในเลข ชนกันเอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาร่วมเซียน ในคลิปนี้ครับนำเชียร์พารวยกับขอ ขอบพระคุณครับไม่ว่าจะเป็นเจ๊ปูอาจารย์เอครับผม เอฟ ซี ใจดีครับผมจากเด่นเดินดีแล้วก็เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทาง อ่าในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะครับ อาจารย์เอปันโชคครับ กลับมาแล้วเด้อครับผมเดินดีแล้วครับผมบัดนี้หนึ่งเจ็ดตรงๆเลยครับพี่น้องงวดว่างหัน เลขออกเจ็ดสามสองหนึ่งเจ็ด เนี่ยครับผมทั้งเลขเด่นเลขติดบนล่างครับผมเลขเลขประกบคู่ครับ หนึ่งมาแรงครับผมว่างหันอาจารย์เอ งวดนี้ครับผม อาจารย์เอให้มาคือ เด่นบนล่าง ห้าเจ็ดแปดครับผมห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดแปด ประกบคู่ครับพี่น้องเนาะประกบคู่เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด เก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดครับ ตัวที่เก้ามาเชียร์ขีดเส้นใต้นี่ก็คือ ขีดอ่าเพราะว่าเลขไปชนกับเลขเด่นเดินดีได้อครับพี่น้องกับเจปูครับทว่าอาจารย์เอมันบ่ได้เน้นให้ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเขามาเชียร์เอาไป เบิ่งเทียบชนกับเลขชุดประกบ เจปูกับเด่นเดินดีครับผมก็เลขขีดเส้นใต้ไว้เดี๋ยวพี่น้องที่จะได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเจปูกับเด่นเดินดี ครับ เอานี่ครับพี่น้องเลขของอาจารย์เอปันโชคครับผม ครับ เจ๊ปูครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเจ๊ปู งวดว่าหันเข้าที่เจ็ดครับผม เด่นเดินดีว่ามีหนึ่งครับพี่น้องเด่นเดินดีเพิ่นก็มีเจ็ดคือกันครับ เลขก็เลยบ่มาครับพี่น้องเนาะประกบคู่กับบ่เข้าครับผมไปเจ็ดเจ็ดพุ่นครับพี่น้องเนาะ ครับ งวดนี้เจ๊ปูได้ตัวเดิมเด้อครับผมได้ตัวเดิม ห้าหกเจ็ดตัวเดิมครับผม ได้ห้าหกเจ็ด เจ๊ปูเมืองอุบลครับ เดี๋ยว ไปเบิ่งชุดเทียบครับพี่น้องเนาะชุด นี่ครับผมงวดวังหัน เด่นเดินดีเจ็ดแปดเก้าเจ๊ปูได้ห้าหกเจ็ด ประกบคู่กันบ่มาครับผมงวดวังหัน ไม่มา บ่มีหนึ่งครับ นี่ครับผม มาเบิ่งเด่นเดินดีงวดนี้ครับพี่น้อง เด่นเดินดีงวดวันที่สิบมิถุนายนหกสิบเจ็ด ได้เก้าศูนย์หนึ่งครับผมเด่นบนล่าง เก้าศูนย์หนึ่ง เอามาเบิ่งชุดประกบกันครับพี่น้องบัดนี้ครับ ชุดประกบ งวดนี้ครับระหว่าง เจ๊ปู และเด่นเดินดีครับผม เนี่ยครับ สิบมิถุนายนหกสิบเจ็ดเจ๊ปูได้ห้าหกเจ็ด เด่นเดินดีได้เก้าศูนย์หนึ่ง ประกบคู่มากก็จะได้ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ และเจ็ดหนึ่งครับ ที่ขีดเส้นใต้นี่เพราะว่าเขามาเชื่อมาวิเคราะห์ครับผม วิเคราะห์ว่าเลขของ เจ๊ปูและเด่นเดินดีครับชุดประกบนี่ ไปชนกับอาจารย์เอครับพี่น้องเรื่องของเรื่องครับผมก็เลยขีดเส้นใต้ไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เป็นตัวเด่นตัวชนไว้ให้ครับผมนี่ครับ เพิ่นชนกัน ห้าเก้าครับพี่น้องเนาะ ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าเนี่ยครับผมห้าเก้าเก้าห้าแล้วก็ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าครับ แล้วก็ไปประชนกับเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนี่ครับพี่น้อง เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ นี่แคปหน้าจอนี้ไว้ก็ได้เด้อครับพี่น้อง ต่อมาครับผมเซียนกระทุ่มแบน ว่างหันเข้าที่สองครับผม ประกบคู่เสียดไปครับพี่น้องเนาะ สี่สอง งวดนี้ได้หกห้าแปดครับผม เด่นหกห้าแปด สามตัวมีห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดห้า แปดศูนย์ห้าและห้าสามแปด ชุดสองตัวครับผม แปดศูนย์หนึ่งแปดห้าสาม หนึ่งห้าห้าแปดและแปดสาม เบิ้ลห้าห้าและแปดแปดครับผม เซียนกระทุ่มแบน ครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนาในคลิปนี้ครับผมอาจารย์เอปันโชค ครับเพิ่นเพิ่งหลุดแค่งวดเดียวนะครับผมหลังจากที่เดินดีมาสี่งวด หลุดหนึ่งงวดแล้วก็งวดว่างหันเข่าต้อยครับผมหนึ่งเจ็ดตรงๆงวดนี้มาแล้วครับพี่น้อง ชนกับเลขของเจปูเด่นเดินดีหกคู่ครับผมที่เขามาเชียร์ได้ อ่า ทายพี่น้องเบิ้งเทียบกันนะครับผม ครับแล้วก็เจปูเด่นเดินดีเพื่อว่างวดนี้เพิ่นมาครับพี่น้องเนาะเพื่อเพิ่นประกบคู่กันมาครับ แล้วก็เลขเด่นไม่พลาดกับเซียนกระทุ่มแบนกับผมในคลิปนี้ครับ เอาท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับคลิปหน้าเจอกันกับอาจารย์เอกเด้อครับพี่น้อง เลขอาจารย์เอกกับพี่พรพี่ปูนาครับพี่น้องเนาะแล้วก็อีก อ่าหลายๆสำนักครับผมเดี๋ยวมานำเสนอสู่พี่น้องซี่ อาจารย์เอกว่างหันเขาที่ สองสามสามสองเด้อครับผมเขาบนครับพี่น้องเนาะครับอาจารย์เอกเพิ่นก็ เขาล่างอีกคือเก้าแล้วครับผม ครับเบื้องดีๆแล้วอาจารย์เอกจะเป็นสายเลขบน อาจารย์เอกจะเป็นสายเลขล่างครับผม ครับสำหรับพอชนินพอไพบูลย์ครับเดี๋ยวตามต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง สิบมิถุนายนหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ